นี่คือ พระธาตุพนมจำลองนะครับที่วัดถ้ำผาผึ้งอำเภอไชยปราการนะครับผม วัดถ้ำผาผึ้งก็คือ ตามชื่อเลยครับ มีผาแล้วก็มีรังผึ้งใหญ่ อยู่ บนหน้าผานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับเรียงรายเลยนะครับ ตรงบริเวณนั้นคือถ้ำนะครับ ถ้ำก็มีตรงบริเวณนี้อีกเดี๋ยวพาไปชมถ้ำนะครับ พาไปชมถ้ำด้านในฝั่งนี้ก่อนเนาะ คือเมื่อกี้ไลฟ์สด แต่ว่าสัญญาณไม่ดีนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดี ก็ถ่ายเป็นแบบนี้ดีกว่า โอ้ไฟมันบอกค่อยอัตโนมัติแล้วเนาะ แต่ก่อนนี้ไฟมันจะอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติอยู่เนาะ นี่ตรงบริเวณนี้มีพระอยู่นะครับ ในตรงถ้ำเลยนี่ นี่ก็มีพระพุทธรูปอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง วัดถ้ำผาผึ้งนะครับ อำเภอไชยปราการแหม สว่างละ สวยงามครับมีความสวยงามนะ วัดถ้ำผาผึ้งอำเภอไชยปราการเนาะ ไลฟ์สดเนี่ยตรงนี้สัญญาณมันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องถ่ายแบบ เอาลงทีหลังดีกว่าเนาะ นะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดสัญญาณไม่ค่อยมีนะ ร่มเย็นเนาะ พารีวิวพารีวิว นะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอไชยปราการนะครับเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าถ้ำผาผึ้งเพราะว่าบนหน้าผามีรังผึ้งใหญ่อยู่นะครับ ผึ้งหลวงมาทำรังเนาะ นี่ไง รังใหญ่ขนาด ตรงนี้เรียกว่าพระธาตุพนมจำลองครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร คือคือเขาปิดทางเดินอยู่นะครับ พามาดูถ้ำฝั่งตรงนี้บ้าง อ๋อตรง ถ้ำเล็กตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์นะครับ นะ อ่ะโอเค ก็มีอยู่เท่านี้แล้วเนาะ บริเวณวัด ถ้ำผาผึ้ง เอาอยู่ฝั่งนี้ถ่ายไปบ้างดิ งามเนาะน้องเนาะ ดู โอ้ เป็นผาสูงเลยครับเนี่ย งามขนาดเนาะ ตะกี้ไลฟ์สดแล้วนะสัญญาณมันบดีอ่ะ มันหลุดเลย เอาปะ กลับก่อน กลับก่อนครับผม